สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่อะไรเนี่ยช่องสงาม
ช่องสงามจะข้ามแดนไปกัมพูชา
อ่า จะข้ามแดนไปกัมพูชาแล้ว
เจอกันที่พนมเปญ
นะครับ ก็จะไปเจอกันที่พนมเปญนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามแดน ตอนนี้ก็ข้ามจากไทยมาแล้ว เหลือข้ามจากไทยไป
อืม
ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เราจะไปสถานที่เพื่อที่ไป
ถวายของเราดูก่อน
ไปไปไปดูพื้นที่
ไปดูพื้นที่ก่อนไป
ไปดูไปสำรวจวัด ไปสำรวจความต้องการที่นั่นนะ แล้วก็มาดูพื้นที่ล่วงหน้าก่อน มากี่วันคิดว่าอยู่กี่วันปู่
คิดไม่ได้
คิดไม่ได้แล้วแต่จะอยากกลับก็กลับเดี๋ยวกลับ
อยากกลับวันไหนก็วันนั้นแหละ อืมไม่มีกำหนดงั้นลูกศิษย์ลูกหายังไม่ต้องมาหานะช่วงนี้
<laughs>
ไม่ได้อยู่
ไม่รู้ว่ามีสัญญาณไหมที่นั่นนะเพราะเรายังไม่เคยลงไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปแล้วครับ
อืม
ก็ตอนนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ คืออะไร โอ้ตะกร้าหมากนะครับตะกร้าหมาก <laughs> แค่นี้นะครับ
อืมเราไม่เอากระโถนมา
รอบนี้ อ่ะรอบนี้ใส่ชุดนี้เข้าประเทศเขาได้นะ ไม่ต้องเปลี่ยนชุด
ไม่ไปไปไปประเทศอื่นก็ไปอย่างนี้แล้วทีนี้
เออ
จริงๆ
เออ
อืม
อ่ะนะครับ
แต่ว่า เดี๋ยวจะมีไปญี่ปุ่นด้วยเดี๋ยวเจอกัน
อ่า เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยววันไหนบอกอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวญี่ปุ่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะ
จ้ะ
ไปแล้วครับ เดินทางไป บ๊ายบายอ้าวไปด้วยมันนี่
แต่ช่วยเธอโมโทรมาให้จ้ะ
โอ้กิน
กันนะ
โทรมาให้จ้ะ
เพิ่ง
ดี
สวัสดี
เพิ่งเมา
ก็คือเกิดสัญญาณมันจะเป็นสีแดง
นี่เนาะ รบเจ้
เนี่ย ดูอะไรเนาะ
นี่
โจโจล่ะ
สบาย การ
ปากเรียกที่
นมัสการเตือน
อันนี้มาเจอ
เพื่อน
เจอเพื่อน
ครู
เพื่อนเพื่อนที่เรียนด้วยกันที่
เพื่อนที่เรียน
បាទ
กัมพูชา
ที่
ฮะ
กัมพูชาที่อยู่กัมพูชา อันนี้จะมา
ថ្ងៃនេះ មាន
บิบิณฑบาตพอดีจะใส่
វេលា ល្អបាន
เขา
ជួប
จะทำจะทำบุญ
លោកគ្រូ និមន្ត មកពីខាង ថៃ
เขาบิณฑบาต ช่วงเย็นนะมีการบิณฑบาต
នេះ ហើយក៏
เดี๋ยวจะไป
បាយចិត្តបែកច្រើនឆ្នាំតាំងពីកូវីដបី បួនឆ្នាំ បី បួនភាសាហើយកណានេះនិមន្តមកសតគុណនេះណាលោកគ្រូ ចង្ហាន់ទេនិមន្តមកបិណ្ឌចង្ហាន់ កណា កណា
ก็มาก็ได้ถือโอกาสได้ทำบุญที่นี่ด้วยเลย
ทำบุญที่นี่ด้วย
កណា
อนุโมทนี
បាន រុំគេចង្ហាន់ប្រគេនប្រសង មកកើតមកកាន់ចង្ហាន់លោកគ្រូណាសុខសប្បាយទាំងអស់បានជួបលោកគ្រូ
อืม
สาธุ สาธุ
មុនតលេងកណាផងច្រើនអង្គប្រាំពីរអង្គ
แต่เจ้าเด็กขาดมาเลย
ណា នៅវត្តអូត្រាច
จะไปเดียบเตียนได้ลูกเตียนตายครับ
โอ้
សុខសប្បាយ លោកគ្រូ
เนาะ
แต่เขาจะไปจุบเรียนนั่งไงนะ
อ่ะ เดี๋ยว
ណាទៅនោះហើយណាចុះតាណាវិញលោកគ្រូមុនតាណា
ตัดนมปิ้งสั้น
ទៅភ្នំពេញសិនណោះអត់ដែលបាន
รถทะเบียนรถเห็นแล้วทะเบียนรถ ตอนนี้มาถึงไหนแล้วปู่
ถึงไอ้อะไรนี่เขาเรียกอะไรนี่ วัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ อยู่ที่วัดไอ้ตำเปียงปราสาท
เปียงปราสาท
ตำเปียงปราสาท
อ๋อที่ตอนนี้ก็อยู่
อืม
แต่ว่าที่ที่ชอบก็คือกระท่อมปู่บอกว่าจะชอบที่นี่ชอบ
ทอมนี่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 ดูดูดู ดู
กระท่อม
ทำได้ทำทำได้สวยมากเลย
ทำได้สวยมาก
อืมได้แบบแล้วได้แบบแล้วเนี่ย
ถ่ายแบบแล้ว
จะทำ
ฮะปู่หันมาถ่ายรูปหน่อยสิหนึ่งสองสามแชะ หนึ่งสองสามแชะ อ่าโอเคนะครับอันนี้เป็นห้องของเจ้าวาดที่นี่นะครับ
อันนี้
เป็น อันนี้ที่ไหนนะบอก
เอ่อ อำเภอ ตะเปียงปราสาทจังหวัด
จะเปียงปราสาท
ตะเปียงตะเปียงปราสาท
อดอมันชัย
อะไรนะตะเปาะ
ตะเปียงปราสาท
ตะเปียงปราสาท
จังหวัดอดอมันชัย
อ่าจังหวัดอดอมันเชย อันนี้ก็จะเป็นคนขับรถให้นะครับพี่นะครับก็ได้เดินทางมาที่ อ่ากัมพูชาแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหน เดี๋ยวมารู้เดี๋ยวมาติดตามกันเดี๋ยวไปดูข้างนอกเห็น พอดีเมื่อกี้แอดประวัติเห็นเขาขายขายอะไรนะหอยเชอรี่ อ่าหอยเชอรี่ก็จะไปกินก็จะไปซื้อหอยเชอรี่มากินดูกับติช่วย นะครับแต่เงินยังไม่ได้แลกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปแลกตังค์ก่อนนะ
ไปแลกตังค์ก่อน
อ่ะไปไปครับจะเป็นบ้านเขาเนาะมันก็ยังเป็น เขาเรียกว่าอะไรอำเภอใช่ไหม
อำเภอ
อำเภออำเภอปราสาท
อำเภอตะเปียงปราสาท
แม่นบ่ ตะเปียงปราสาท ตะเปียงปราสาท อำเภอตะเปียงปราสาท
นี่ตลาด
อ๋ออันนี้แถวนี้ก็จะเป็นตลาดด้วย อ่าจังหวัดอะไรนะ ดอเมนจุย
จังหวัดอดอมันชัย
อะดอบ่
อดอมันชัย
ดอ
อะดอเมนจุยนะครับอะดอเมนจุยนะครับก็เป็นบรรยากาศวันนี้ เย็นๆเดินทางมา ช่วงนี้ก็ ผมมาก็ประมาณสักสิบแปดนาฬิกาของประเทศไทยนะครับสิบแปดนาฬิกาเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปแลกตังค์วันนี้ไม่มีเงินใช้นะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปแลกตังค์ใช้เงินก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับโหนี่บรรยากาศของบ้านเมืองเขาก็ น่าอยู่นะ อืม มันเป็นธนาคารหรือว่าเป็นที่แลกเงินครับพี่
นี่ เล่นกันที่นี่
เป็นธนาคารเหรอ
ตีไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็เลยวิ่ง
เป็น
ไปส่ง
ไอ เขาเรียกอะไรบริษัทนะพี่
บริษัทแรกเหรอ
ครับที่บริษัทที่เปิดรับเรียก
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาไปช่วยแลกเพราะผมอาจจะไปสื่อสารไม่ถูกต้องนะ
ครับ
มาแลก แลกตังค์แลกตังค์โดนลุย เงิน
ดูเลยนะ มาเถอะฟู
บ้านประมาณ
ดับมือมือไปเปิด
หมดเปือน
โอ้ปันนะ
นะ
โอ้
อันนี้เงินหนึ่งพันบาท
เงินหนึ่งพัน
นี่
เงินหนึ่งพันบาท
บาท
พันพัน
อันนี้อันนี้ห้า
ร้อย
ห้าหมื่น
ร้อยหกสิบ
อันนี้ห้าหมื่น
พันร้อยหกสิบ
เอออันนี้ห้าหมื่น
อืม
ห้าหมื่นก็เป็นหนึ่งแสนหนึ่งแสน
หนึ่งเซนนะ
อืม
อันนี้หนึ่งแสน อันนี้หนึ่งแสนอันนี้อีกอะไรนะ
อันนี้หนึ่ง
ครับผมตอนนี้เราก็
อันนี้
มาแลกเงินนะครับ
หนึ่งเอ่อ
ไป
อ๋ออันนี้
หนึ่งหมื่น
ใช้
อันนี้หนึ่งหมื่น
นี่ไลฟ์สดให้
อันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
พี่น้องของเราได้รับชม
อ๋ออันนี้หกพัน
ได้ดูประเทศเพื่อนบ้าน
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาท
นะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ประเทศ
อ่ะ มาเซ็น
มาเซน
กัมพูชา
มาเซ็น
นะครับประเทศ
มาเซ็นมา
หนึ่งหมื่น
กัมพูชา
หมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ประมวยเปื้อน
บาท
อ่ามาเซ็นประมวยหมื่นประมวยเปื้อน
อยู่ที่
มาเซนหนึ่งหมื่นบาท
นะครับ
อำเภอ
กี่ห้าวเอ้ย อ่า สตางค์แม่กี่ห้าวอย่างนะ
เรล
គេហៅដប់ដប់រៀលហៅ រៀល
เรล
เรียล
เรล
เรียลวะ
រៀល
เรล
เรียล
อันนี้เป็น
រៀល
นะครับ
ทาง
อันนี้เป็นเงิน อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อหอยกัน
ดูถล่ม
เดี๋ยวเราไปซื้อของกินนะครับ
นะครับ
เออ
โซเซรกีโนแม่
อืม
บ้านเมืองเขาเขาเรียกโซเคกี
ดูบรรยากาศ บ้านเมืองของพี่น้องเรา
นี่
กัมพูชานะครับ ก็คล้ายๆแถวบ้านเรานะครับรถรา วิ่ง ขวักไขว่เหมือนกันแต่คนละเลนนะครับ
คนละคนละฝั่ง
<laughs> คนละฝั่งคนละเลน
เพราะพี่ รถเขาขับทางนั้นพวงมาลัยซ้าย
ครับ เขาขับ ด้านด้านขวา นะครับเราขับด้านขวา
พวงมาลัยอยู่ด้านซ้าย
ทำอะไรอยู่ด้านซ้าย
นี่บ้านน้องเขา
นะครับ
เดี๋ยวไปดู พี่เขาพามาซื้อ วัว วัววัววัวหมุน
วัว
เออวัวหมุน
กับเนื้อวัว
เนื้อวัวเนื้อวัว แต่แอดแอดแอดประวัตินะไม่กินนะครับแอดประวัติไม่กินเนื้อวัวนะครับ ไม่กินเนื้อวัวแต่ว่าก็ อ่าลองซื้อไปให้พี่ช่วยชิมดู
ลองชิมดูครับอร่อยหรือเปล่าอร่อยมากครับ
<laughs> ขนาด
มันแวบเลย
พอดีเลย
ครับ
นี่
นี่วัวนี้ขนาดพอดีเลยครับ เนื้อ
แต่ไม่มีไม่เห็นหัวกระบาลมัน
หัวก็ตัดออก
อืมอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกวัวย่างวัวย่างวัวย่างนะครับเป็นเนื้อวัวย่าง ก็หอมอยู่นะ พ่อค้าก็สับเดี๋ยวไปดูแอบดูพ่อค้าก่อน อ่า ถ้ามันถ้าตัวมันใหญ่มันก็จะเหนียวแต่ว่าเขาก็ใช้ตัวเล็กๆจะตู้เวลมัวเป็นเนื้อหนอนมัวคุยไก่คุยก็คือตัวเล็กๆกับเนื้อจะอ่อนน้ำเนื้อจะอ่อน
ประมาณบาง เออ ปีประมาณใบประมาณ
กินเรียบเวทไหม
เก็บหลาย
เรียบคลันอ๋อ มีแถว แถวไทยนี่ไม่มีย่างแบบนี้นะครับถ้าย่างแบบนี้มีแต่ไปซื้อแล้วทำเองแต่ที่นี่เขาเป็นแบบ อ่าเป็นตัว เป็นตัวแล้วเขาก็นำมาย่างนะครับนำมาย่างปิ้ง เป็ดย่าง
เป็ดย่าง
จะช่วยพาแต่ช่วยกินเป็ดย่าง อืมเขาขายยังไงอะ
อ่า
กิโลจะนาน
เนอะเย็นนะ
เอ่อ ปีหมื่น
สี่หมื่นสองหมื่น
หนึ่งตัวมวย
หนึ่งตัว เกียร์ซะ
ตัวแล้ว
สองหมื่น
สองหมื่นสี่หมื่น
ตัวละสองหมื่น
ถ้าเป็นเงินไทย
ถ้าเป็นเงินไทยก็
เป็นเงินไทยก็ สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยอ๋อประมาณสองร้อยสองร้อยบาทประมาณสองร้อยบาท
กับก็ธรรมดาเรา เหมือน เหมือนบ้านเรา
เหมือนบ้านเรา
แต่แม่ค้าเขาสวยนะ
นะ แม่ค้าเขา
ตัดสิ อันนี้อะไรลิ้นวัว
เออ
ไอ้นาดโก้
อ่า นาอ่านาชรูปเลย
นาจรูก ลิ้น ลิ้นหมู
นะ เด่น
ลิ้นเอาไหม
อ่า โอเคโอเคผมกินไม่เป็น
ลิ้นหมูไม่เดี๋ยวถามเขา
เดี๋ยวถามเขา ไม่รู้ถามเขาแต่ไม่เป็นไรหรอกเขมรเหมือนกัน
เหมือนกัน
ใหญ่เนียบานแต่จะ
เนี่ยครับ
สู้เรียบาน
ประมาณดุม
អមកពីពីមកពីពីមកអត់បួនម៉ឺន
นะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นพอไหมเดี๋ยวดูตังค์ก่อนนะพอไหม
ครับ สี่หมื่น
អត់បួនម៉ឺន
มือสตางค์เสมือประสโพ
อ่า อ่าหยิบเอาเลยครับเรือเยอะนะ
พอ
អត់គ្រប់ទេ
อัดกรอบ
อะไรอะไร
อ่ะ อัดกรอบเลย
แม่ ยังไม่ครบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พี่เขามาจ่าย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ចេះ
เหรอ
โอ้ไอ้เจ้
อ๋อ
បាទ
เจ
โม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 
บาท เอา
ហើយលុយម៉ាក់
โอ้
ว่า
ไอ เราไม่รู้
អត់បួនម៉ឺនបងទាពីរម៉ឺន
สี่หมื่น บุญหมื่น
กูไปกับตุ้สั้น
โอ้
ตุสันตุสันบอกบอกตุสันสัง
อันนี้ต้องด้วย
อ่ะดีนะดีนะคนพื้นที่มาด้วยนะไม่งั้นซวยเลย
ខ្ញុំលើខ្ញុំថាអត់គ្រប់
เออ
อันนี้หนึ่งพัน
อันนี้หนึ่งพัน
สองพัน
อืม ห้าพัน
ห้าพัน
หกพันเจ็ดพัน
หนึ่งพัน
ไม่ถึงงบไม่ถึงให้งบมาไม่พอ
อันนี้อันนี้งบไม่ถึงนะครับ
เก้าพันเก้าพัน
ทั้งหมด
เอาไป
สี่หมื่นบาทครับ
เอ่อ
ไปบายบายจ้ะบายบายอ่าโอเคนะครับ
สี่หมื่น สี่หมื่น แล้วทำไมเขาพิมพ์ยวกด้วย
แต่ช่วย นี่ก็มาตลาดครับ บรรยากาศหน้าตลาดของ กัมพูชานะครับ ประเทศเพื่อนบ้าน นี่ก็รอมาซื้อซิมนะครับซื้อซิมของที่นี่ ไปให้พระอาจารย์ตุลนะครับ ส่วนแอดก็ซื้อมาแล้ว ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยซื้อมาจากฝั่งไทย นะครับ ก็คือข้ามแดนมาก็ซื้อเลยนะครับ เพราะจำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ มาเดิน มาเดินซื้อกับข้าวไปช่วยเดินตามข้างหลังไปช่วย มาซื้อข้าวครับ พอดีเห็น เห็นเป็นซาลาเปาไม่ใช่ข้าวนะ เดี๋ยวข้ามถนนบ้านก่อน <laughs> นะครับ ก็ มาดูมาซื้อข้าว เดี๋ยวมาดูซาลาเปาเขาก่อนเดี๋ยวจะช่วยซาลาเปาซาลาเปาอะไรไม่รู้ มีหน้าอะไรบ้างไม่รู้ เอาอย่างละสองเลย
อย่างละสอง
នំប៉ាវពូ
ฮะ
យក
อานุสริน
គ្នា គាត់ហ៎
បាទ
យកនំប៉ាវហ្មង
ប៉ា មួយម៉ាន
โลยังตนา
ปี
ពីរពីរបាយយកប្រអប់ខាងក្នុង
มาย่างมาย่างปี
อ่า
មួយមុខពីរ
มามุกปี
มามุปีรมามุปีรอย่างละสอง
อย่างละสอง
អើពូ យកបានយកបាន ប្រអប់ហ្មង
เขาเรียกว่าหน้า
หน้า
มามุมุก็คือหน้า
បួនណា យកមកហូប
คือหนึ่ง
สองเราสั่งหน้า
จากหน้า
สองสองอันสองอัน
สองหน้า
แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้
ครับ
นี่เป็นซาลาเปา
อันนี้ก็
ก็ก็ซาลาเปาทั่วไป
ทั่วไป
นั่นแหละใช่ว่าที่เรากินนะครับ
ซาลาเปา
อันนี้ข้าว
แต่ในกี่ฮาวเอยซาลาเปาเอง
น้ำเปล่า
เรียกอะไรนะ
ขนมขนมเปล่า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 
นมเปล่าขนมเปล่า อ๋อนมเปล่า
ขนมเปล่า
แต่ไทยๆจะเรียกซาลาเปา
ซาลาเปา
นะครับอ่ะ
บายเงี้ย
<laughs> ยายใส่ซาลาเปาให้
ណា
វាដបួនហើយ
ហ្នឹងហើយហ្នឹងបួន
อืม
ว่ามา
ขนาดเจ้าของคนพื้นที่ยังงงนะ จ่ายยังไงครบ เงินไม่พอ อันนั้นข้าวเปล่าอนุบาย ไป
មកណាមកទៅ
ចា
หาข้าวเปล่า
ទៅសិន
ข้าวเปล่าเขาขายยังไงราคาเท่าไหร่
ពី
บายบายนู้น
បីសង
บายนี่ที่มากลองลา
បាយ
มานี่ลา
មួយពាន់ប្រាំ
มาเกะมา
អឺ មក ប្រអប់មួយពាន់ប្រាំ
มา
มาเอามาเปื่อนปรำเปื่อนปรำ
ដប់ ប្រាំបាត
เป็นปรำ
ដប់ប្រាំបាត
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
เออสิบห้าบาท
โอ้สิบห้าบาท อ่าข้าวเปล่าสิบห้าบาท
ครับ
อ่ะอันเนี้ยอันนี้
មួយអឺម្ភៃប្រាំបាត
ម្ភៃ ប្រាំបាត
เฮ้ย
ម្ភៃប្រាំបាត
ยี่สิบ
เอปั๊ม
เท่าไหร่นะยี่สิบ
ยี่สิบห้าบาท
สอง
หนึ่งอันยี่สิบห้าบาท
สอง
สองอันยี่สิบห้าอ๋อสองอันยี่สิบห้า
สองอันยี่สิบห้าเท่ากับ
ประมาณนี้
เท่ากับ
ចាអរគុណច្រើន
จ้าจ้าจ้าโอเคครับ
អាហ្នឹងមកកំប៉ុងពីរពាន់ប្រាំហ្នឹង ចា
อ่ะ
อ๋อ
ចា
อย่างนั้นปีกระป๋องอย่างนี้กระป๋อง
អានេះមួយចាន
อาจารย์
อันนี้อันนี้มากระปงประมาณไหน
เอออืม
អាហ្នឹងមកកំប៉ុងពីរពាន់ប្រាំ អត់ងាយ មានលក់ ទេតែមិនបានលក់
ปีเปื้อน ปีเปื้อนปรำ
ពីរពាន់ប្រាំ
อ๋อปีเปื้อนปรำ
អត់តែមិនទិញបានលក់ទេ
ห้าบาท
យកទៅ ពីរទៅ
อัน อันนี้
អាហ្នឹងមួយ
นี่เออห้าห้าสิบบาท
อันนี้ ห้าสิบบาทมานุ
បាយតំណាបតែអស់ហើយ
อาจารย์
ใบตะเนิบอ่ะฮะ
អស់ហើយ
เกิดโรคใบตะเนิบเลย
อืม
បាយតំណាបក៏អស់តែខាងនោះក៏អស់ទៀតគឺខ្ញុំរកណាឯនោះក៏អត់មានទេនោះអត់លក់ទេលក់តែពីរតុំហ្នឹងយកទៅយកធំតិចសួរតែទៅឆ្ងាញ់យកធំ
อย่าอย่าตู้จ้ะ
อยากตู้เดียว
อย่านี่ละมัวมาทงครั้งอย่าง
ក្តៅក្តៅល្អ
เป็นหอยย่าง ยองอัง
ចង់អាំង
ยองเสรอังหอยย่างนะครับ มีคาราเกะด้วยเหรอ
โอเค
โอ้สนุกสบายแท้ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าข้างๆข้างทางก็คือเป็นสวนหย่อมเขาเป็นสวนที่ท่องเที่ยว
ออกกำลังกาย
อ่าเป็นสวนออกกำลังกายนะครับคนมาคือสถานที่พักผ่อนนั่นแหละ
อันนี้พักผ่อน
อ่าของที่นี่นะครับแต่ว่า
อันนี้ก็จะเป็นสระใหญ่
ยัง ยังไม่แบบยังไม่เหมือนบ้านเราเท่าไหร่นะแต่ว่าก็จะเป็นสระ
ยังไม่เหมือนบ้านเรา เป็นสระน้ำ
เนี่ยเป็นสระน้ำริมน้ำนะครับ ก็เขาก็จะมาเที่ยวเล่นมาวิ่งเล่นซ้อมเล่นเป็นเป็นช่วงเย็นๆ
เล่นตอนเย็น มาออกกำลังกายตอนเย็น
เป็นสถานที่พักผ่อนเป็นสถานที่
กับสถานที่พักผ่อนก็จะอยู่ฝั่งนู้น
อ่า ก็จะมีฝั่งนู้นเขาเป็นศูนย์ออกกำลังกายนะออกไปฝั่งนู้นนิดนึงนะครับก็ออกกำลังกายนะครับก็
ครับ
มาดูบ้านเมืองเขานะ
แล้วก็กลับมาก็มาหาของกิน
อ่ามาหากินออกกำลังกายเหนื่อยๆก็กิน <laughs> เฮ้ยมันจะได้ผลไหมเนี่ย
ครับกินได้ก็กินก็ ก็มีทุกอย่างเหมือนบ้านเรา
อ่ามีทุกอย่างงานนี่
โออิชิอะไรมีหมด
โออิชิน้ำดมน้ำแดงน้ำเขียว
มี น้ำแดง
นะครับ
โค้ก
โค้ก
มีหมด
แต่แต่ที่นี่เขาฮิตบิ๊กเพราะว่าบิ๊กมันเป็นขวดใหญ่นะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูพี่เขาจ่ายตังค์ดีกว่าตอนนี้หน้ามืดแล้ว
หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน
<laughs> หน้ามืดแล้ว
โอเคนะ
ร้อยห้องซุย ร้อยห้องซุยไอ้เมืองดังเนี่ยไอ้ตู้คนไหน ไอ้แบบร้อยห้องซุยอ่ะ ไอ้นั่นก็ร้อยร้อยอ่ะ